Mindset หรือเกี่ยวกับ Money Management นั่นเองนะครับ Money Management นะครับจริงๆแล้วนะครับ เราเนี่ย สามารถนะครับควบคุม นะครับ ระยะ ควบคุมความสูญเสียนะครับเราจะ ควบคุมพอร์ตของเราอย่างไงให้อยู่รอดปลอดภัย นะครับเราจะควบคุมยังไงให้ต้นทุนของเรามันอยู่ได้นะครับถ้า นะครับต้นทุนของเรานะครับ มันไม่ได้หายไปไหน นั่นหมายความว่าเราก็จะมีโอกาสนะครับทำกำไรได้ไปเรื่อยๆนะครับทีนี้ฉะนั้นแล้วหลักในการ ทำยังไงนะครับให้พอร์ตของเราเติบโต อันดับแรกครับเราต้อง รักษาทุนนะครับของเราให้ได้ก่อนนะครับโดยนะครับ ใช้ Money Management นะครับใช้ Risk per Trade นะครับเข้ามาใช้นะครับในการวางออเดอร์ นะครับนั้นเราก็แค่เอานะครับ